วันนี้ผมก็จะมาแนะนำกรงพวกกระต่าย บางคนลูกค้าใช้ตัวนี้นะเป็นลักษณะของกรงนก
อืม
นี่พี่เห็นไหม
อือหือ
แต่บางคนเขาเอาไปเลี้ยงพวกแกสบี้หนูตะเภาอะไร
มีข้อเสียอะไรไหมคะ
ข้อเสียตัวนี้ก็คือ พวกกระต่ายเวลานั้นอ่ะเขาจะ เยี่ยวตามมุมใช่ไหม
อือฮะ
แล้วทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยตรงลักษณะเนี้ย มันจะไม่มีตัวปิดขึ้นมารองรับฉี่ พอเวลาฉี่มันจะเลอะพวก เลอะตามบ้าน
ดังนั้นก็ควรที่จะมีห้องน้ำสำหรับกระต่าย เวลาเขาฉี่มันจะทำให้ไม่เลอะห้องและง่ายต่อการทำความสะอาดอีกด้วย
ไม่แนะนำที่จะใช้ แต่ถ้าใช้ได้ไหมได้ มีตัวนี้ลอง อันเนี้ยเป็นที่ซับ เพื่อไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บของ พวกกระต่าย
กระต่าย
ต่อมาเป็นฟอร์มของกรงนก แต่ว่าราคาถูกกว่าไซส์ใหญ่กว่า ทีนี้ถึงเวลาถ้าน้องเข้าไปอยู่ซี่ใหญ่ทำให้เขาเกิดอาการบาดเจ็บได้ ถ้าแนะนำให้ใช้ไหมไม่ได้แนะนำแต่ว่าถ้าใช้ได้ไหมก็ได้เหมือนกัน เห็นไหมแก้ขัดคือก็ต้องใช้ตัวนี่ผ้ายางรองเหมือนเดิมใช่ไหมเป็นรองเกี่ยวกับเหมือนพวกกรงหมากรงแมว มันจะมีตัวรองเป็นพลาสติกแข็งๆอะไรเงี้ย มันไม่มีตัวกันฉี่ ถ้าเขาฉี่แล้วมันจะกระเด็นออกต่อมาตัวนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะมันจะสูงขึ้นมาเพื่อถึงเวลาถ้าเขาฉี่ตามมุมมันจะทำให้ไม่กระเด็นออก แต่อาจจะมีบ้างแล้วแต่ลักษณะของแต่ละตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้ใช้ตัวรองไหมใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ แต่แนะนำให้ใช้ดีกว่า เพราะว่าเขาเข้าไปติดในพวกตามซี่ลวดตามอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะลงไปได้ ต่อมาสำหรับลูกค้าที่มีพื้นที่นะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นคอกแปดเหลี่ยมนะแค่เสียบง่ายๆคอก
แล้วคอกอันนี้มีข้อเสียอะไรบ้างคะ
ข้อเสียของคอกถ้า สัตว์เลี้ยงของเราน้ำหนักตัวมาก เขาอาจจะกระโดดหรือว่าดันคอกทำให้คอกล้มได้ แต่ว่าข้อดีตัวนี้มันจะเป็นเหล็ก ไม่ใช่คอกพลาสติกสำหรับพวกพื้นที่ที่เพียงพอแบบอยากปล่อยเขาแบบอิสระนิดนึง เป็นการผ่อนคลายของสัตว์เลี้ยงเราไม่ให้เขาเกิดความเครียด มากเกินไปนะครับ แล้วตัวนี้นะครับสามารถที่จะ ดัดเป็นตัวสี่เหลี่ยมนี้ได้ พื้นที่ใหญ่ขนาดนี้ ใส่อุปกรณ์สำหรับ สัตว์เลี้ยงของเราได้ บ้าน อาหาร เป็นที่รองที่นอนที่เล่น
อันนี้ตัวอะไรคะ
อันนี้เขาเรียกเกวี่นะครับนี่
อ๋อเกวี่
น่ารักมาก ดูหน้าน้อง
อยากลงแล้วอยากลงแล้ว
เห็นไหม ด้วย
เป็นพื้นที่กว้างๆใส่น้องได้หลายตัวเลยใช่ไหมคะ
ได้ สำหรับคนที่มีพื้นที่แล้วอยากเลี้ยงสัตว์นะครับเข้าตัวนี้ที่ร้าน มีจัดจำหน่าย นะครับ